สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เราพอดีหลังจากห่างหายไปนานนะครับเราก็เดี๋ยวมาอัปเดตตู้กันแล้วก็พูดถึงกิจกรรมในวันที่3มกราด้วยนะครับผม
ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสกับปีใหม่เนี่ยเรามีกิจกรรมที่จะตอบแทนลูกค้าที่น่ารักของเรานะทั้งในทุกๆช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครที่สั่งซื้อออนไลน์นะคะหรือใครที่มาซื้อสินค้าหน้าร้านเรานะคะหรือคนที่คอยสนับสนุนในช่องทาง
ใช่ อ่า อืม อ่า
TikTok ก็จะได้ร่วมกิจกรรมสนุกๆไปด้วยกันนะคะกิจกรรมของเราเนี่ยจะมีการแจกนะคะใน
ครับผม
30 รางวัลด้วยกัน
โอ้โหรางวัลเยอะมาก
ช่องทางละ 10 รางวัล
อ่า
ก็คือช่องทางแรกนะคะที่เราจะทำการแจกนะคะนั่นก็คือช่องทางออนไลน์
อ่า
ใครที่สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์จากทางร้าน Aquabeeru ของเรานะคะในเดือนธันวาคมนะคะตั้งแต่วันที่1เนาะสิ้นสุดถึงวันที่31ธันวาคมนะคะ
ครับผม
ก็คือสามารถที่จะลุ้นนะคะรับตัว กรอง
กองเป็น HF 400นะครับเป็นกองแขวน
นะคะ ใช่ยอดสั่งซื้อต้องเริ่มที่
500 บาท
ขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไปนะคะใครที่รู้ตัวว่าเฮ้ยในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำการซื้อสินค้าจากออนไลน์
ครับผม
Aquabeeru ไปนะคะ500
อ่า
บาทแสดงว่าคุณมีรายชื่อลุ้นรับของรางวัล
มีรางวัลแล้ว ครับผม
นะคะแจก10 อย่างด้วยกันนะคะโอเคนี้สำหรับทางช่องทางออนไลน์นะคะแจกนะคะตัวกรองเนาะส่วนทางหน้าร้านก็ไม่แพ้กันนะคะก็คือมีการแจกนะคะตู้
ครับผม อ่า
ให้กับลูกค้าที่มาซื้อสินค้าหน้าร้านเราเหมือนกันนะคะขั้นต่ำเหมือนกันนะคะใครที่ซื้อสินค้า500 บาทขึ้นไปนะคะในเดือนธันวาคมนะคะก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับตู้นะแล้วก็รางวัล
อืม เป็นตู้12 นิ้ว
ตู้12 นิ้วรางวัลย่อยๆอีก10 รางวัลด้วยกันนะคะ
ครับผม
ต่อไปอีก10 รางวัลสุดท้ายนะคะเป็นช่องทาง TikTok นะคะซึ่งอันเนี้ยทุกคนสามารถร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมสนุกได้นะคะจากทางไลฟ์ TikTok ของเราซึ่งเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทั้งในออนไลน์หน้าร้าน
อ่า
TikTok ในวันที่ 3 มกราคมนะคะผ่านช่องทาง
3 มกราคม
TikTok ไลฟ์สดนั่นเองนะคะ
เวลาเท่าไหร่เอ่ยประมาณทุ่มหนึ่ง
ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะซึ่งหลังจากที่เราเคลียร์หน้าร้านเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะมาไลฟ์ใครที่อยากติดตามว่าเอ้ย เราจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีไหม
ใช่
เราจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับอะไรหรือเปล่าสามารถไปดูได้ในไลฟ์ TikTok นะคะตอน1 ทุ่มนะคะ
1 ทุ่ม อืม
โอเค
โอเค
วันนี้ก็คือมาบอกกิจกรรมคร่าวๆก่อนนะคะซึ่งเราเหมารวมเลยนะคะ
เผื่อใครอยากร่วม
ทั้งคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่
ปีใหม่
เป็นการตอบแทนลูกค้าที่สนับสนุนเรามาตลอดทั้งปีเนาะขอเป็นรายชื่อในเดือนธันวาคม
พวกเรามา
ดังนั้นเนี่ยเวลายังเหลืออยู่ ใครที่อยากจะลุ้นรับรางวัล อยากจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมก็ยังสามารถสั่งซื้อกับทางร้านเราได้อยู่นะคะ ถึงวันที่ 31 ทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์เลย
ครับผม
โอเคนะคะอันนี้คือจบแล้วสำหรับกิจกรรมที่เราจะมีมาแจกให้กับลูกค้าของเรา
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมทางร้านเราเนาะก็ใครสะดวกก็มาเจอกันวันที่3นะครับแล้วก็หรือระหว่างนี้ก็อุดหนุนนะครับก็ได้มีชื่อมาลุ้นรางวัลกันนะ
ใช
โอ่เคเดี๋ยวเราเริ่มมาพาทัวร์ร้านนะครับบวกกับให้อาหารด้วยตอนนี้ถึงเวลาให้อาหารแล้ว นะครับผมโอเค ก็ อย่าเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับผม ก็ปกติเวลาให้อาหารเนี่ยผมจะให้ทีละนิดๆนะครับค่อยๆให้นี่ แล้วเดี๋ยวรอเขาตอนนะอันนี้ตกใจอยู่
เวลาให้ก็คือไม่ต้องเผื่อ ว่าโหจะกิน มากกินน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับผมค่อยๆให้ก่อนทีละนิดทีละนิดนะครับ ให้เขากินให้หมดก่อน แล้วค่อยให้อีกทีหนึ่ง
ตู้นี้เป็นปลาตัวเล็กเนาะส่วนใหญ่จะเป็นปลาซิวนะคะ
ใช่
แล้วก็จะมีน้องกุ้งจำนวนมาก <laughs>
<laughs> พวกกุ้งแคระนะครับลงไว้กินตะไคร่นะครับคุมตะไคร่ไว้
ตู้นี้รื้อไปแล้วเนาะนะคะ1รอบนะคะ หลังจากอายุตั้งได้ประมาณ7เดือน
ใช่
เราก็มีการรื้อ
พอดีรู้สึกว่าอยากเพิ่มต้นไม้ด้วยแหละครับเราก็เลยไหนๆแล้วต้องเพิ่มต้นไม้อะไรแล้วก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรไปด้วยเลยทีเดียวปลูกหญ้าใหม่ด้วยให้แน่นๆนะครับ
แล้วนี่น้องก็เริ่มที่จะเริ่มลงรากแล้วนะคะ
ประมาณนี้โอเคตู้นี้ให้ประมาณนี้ดีกว่านะครับต่อไปตู้ต่อไปดีกว่า
โอเค
ชึบ ตัวนี้เลยละกันแต่ตัวนี้ต้องให้เป็นแบบเม็ดใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ใช่
ใช่
เดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน
อันนี้เป็นตู้ลำธารนะคะ ซึ่งกรองของเราจะมีอยู่2ฝั่งเลยด้วยกันนะคะ มีตรงนี้กับกรองฝั่งตรงนั้นนะคะ
ฝั่งโน้น เพื่อให้น้ำเป็นคลื่นนะครับ
อันนี้ก็คือ ให้วันละมื้อ ก็คือทางร้านเราจะให้เป็นมื้อเย็นนะคะ
ใช่ ใช่หรือใครสะดวกสองมื้อก็แนะนำว่าให้น้อยๆแล้วกันครับให้มื้อละน้อยๆนะ
อันนี้ก็เลี้ยงไว้นานมากและสำหรับน้องปลาในตู้นี้นะคะ
ใช่ก็มีคองโกมีพิเทลล่าธรรมดานะครับแล้วก็มี พวกปลาเล็กๆนิดหน่อยนะครับที่หลบมามีแพนกวินสั้นด้วย อันนี้ว่ายน้ำสู้คลื่นอยู่นะครับ แกล้งน้อง มาให้อาหารตรงหน้าคลื่น <laughs> โอเค
นี่คือ บรรยากาศการให้อาหารในแต่ละวันนะคะ
ใช่ เดี๋ยวหยุดยาวด้วยนะครับหยุดยาวก็แนะนำว่าให้สมมติถ้าเกินแบบไม่เกิน4 วันอย่างเงี้ยก็ให้วันแรกปกติแหละครับหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องให้เนอะเราไม่อยู่
ไม่ต้องให้เผื่อด้วยเนาะเพราะว่าบางทีการให้เผื่อเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาน้ำเสียตามมาและน้องก็ต้องจมอยู่กับน้ำเสียนั้น
ใช่ ใช่ นานหลายวันเลย
หลายวันเลยนะคะ
กลายเป็นว่าน้องตุยไม่ได้ตุยเพราะอดอาหาร
ตุยเพราะน้ำเน่า
ตุยเพราะน้ำเสีย น้ำเน่าน้ำเสีย
<laughs> เนาะดังนั้นเพราะว่าโดยปกติแล้วอะถ้าปลาเขาอดอาหารนะก็เนี่ยเนาะประมาณ3วันนะคะ
ใช่3-4 วัน
3-4 วันเนาะ และเรากลับมาแล้วก็ขุนเขานะคะให้เขากลับมากินอาหาร
เหมือนเดิมนะครับเขาจะกลับมาให้เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวฝั่งนี้หน่อย
ต่อมาเดี๋ยวจะมาให้ปลาจิ๋วๆตามโหลจิ๋วบ้างนะคะ
ใช่ครับแต่พูดถึงตู้นี้หน่อยพอดีอันนี้ตู้ลูกค้าจ้างจัดนะครับ ก็คือตู้นี้นะครับก็งบ 20,000 เนาะลูกค้าวางงบไว้ก็จัดประมาณนี้เป็นไฟที่ร้อนนะครับแล้วก็กรอง TRU เนาะ
อันนี้คือเดี๋ยวลูกค้าฝากไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมารับเนาะ
หลังปีใหม่
หลังจากที่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วตู้นี้มีคาร์บอนนะคะ
คาร์บอนจิ๋ว
ใช้เป็นคาร์บอนจิ๋วนะคะ
เปิดเบาๆเอานะครับ
โอเค
โอเคก็อย่าให้อาหารแล้วกัน
ส่วนใหญ่โหลเล็กๆของเราก็จะมีน้องปลาจำนวนไม่มากนะคะในโหล low-tech เนาะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นตระกูลปลาซิวนะคะ แล้วก็มีพวกกุ้งแคระนะคะ ไม่เยอะมากเพราะเนื่องจากพื้นที่น้อยน้ำน้อยนะคะการให้อาหารก็
ใช่ น้อยเหมือนกัน
น้อยเช่นเดียวกันเนาะ
ค่อยๆให้นะครับให้เขาตอดให้หมด
เพราะว่าถ้าเราให้เผื่อให้เหลือเนี่ยก็กลายเป็นว่า น้ำอาจจะเสียได้นะคะ
เดี๋ยวตกไปพื้นดินปุ๊บคราวนี้ไม่มีใครเก็บนะครับ โอเคข้างบนด้วย
นี่ อันนี้คือ มีตู้เทอราเรียมน้องปูเป็นที่พักปูนะคะไม่ได้เลี้ยงถาวรนะทุกคนอันนี้เป็นแบบที่พักไว้ให้เขาสำหรับรอ ลูกค้ามารับไปนะคะ นี่อย่างโหลจิ๋วพวกนี้นะคะ เราก็ให้จิ๋วๆให้น้อยๆนะคะ
โอเคตามโหลดเสร็จต่อไปก็นี่ อันนี้ซื้อเพชรน้อยนะครับแดงแป๊ด
โห ถือว่าน้องแบบ ปรับตัวดีมาก สีนี่แบบว่าจัดจ้านมาก
ปิดฟาสมาก ประมาณนี้นะครับน้องกำลังกินเลยต่อนะครับ ค่อยๆให้นะครับ
แล้วส่วนที่เหลือบางอย่างมันก็จะตกลงไป ที่พื้นนะคะก็จะมีน้องกุ้งนะคะ
เก็บกิน
คอยช่วยเก็บแต่เราไม่ต้องให้เผื่อนะทุกคน
ใช่
เพราะว่ากุ้งบางทีเขาเก็บพวกตะไคร่กินได้นะคะตาม
ใช่ ให้บ้างเป็นครั้งคราวแต่ไม่ต้องให้บ่อยนะครับ
ใช่ ส่วนนี้เป็นน้องปลากัด
อันนี้ปลากัดเดี๋ยวค่อยให้อาหารปลากัดนะครับ อันนี้ก็ปกติเลยให้อาหารปลากัดปกติ อันนี้ปลาเอมเบอร์นะครับ
อันนี้ใครที่เห็นคลิปเมื่อคลิปที่แล้วที่ว่าน้องโล่งเตียน
ฟูฟู เอา
คลิปที่แล้วคือโล่งเตียนแล้ว
อ๋อลงเตียนอยู่ใช่ไหม
ใช่ นี่เริ่มแล้วแตกใบใหม่แล้วนะคะทุกคน
เริ่มแตกใบแล้ว
สำหรับตู้นี้นะคะ
เริ่มแตกยอดใหม่แล้วครับ เริ่มแดงแล้ว
จากเดิมที่ โดนตัดเตียนไปเมื่อคลิปที่แล้ว ใครอยากเห็นหน้าตาของคลิปที่แล้วนะคะ ไป ย้อนดูได้นะคะ
ส่วนหญ้าข้างหน้าก็เริ่มเดินเต็มแล้วนะครับ เป็นเพลกราส
ใช่
เริ่มใกล้เต็มแล้ว อีกนิดนึง
อย่างตู้นี้ก็ใช้คาร์บอนจิ๋วเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
โอเค
ประมาณนี้ เดี๋ยวให้อีกหน่อย
อันนี้เป็นน้องเอมเบอร์นะคะ
ให้น้องตอดบ่อยๆ โอเค ต่อไปตู้ไหนดี
ต่อไปนี่ตู้ล่าง
ตู้ล่าง อันนี้เป็นตู้แบบปลูกด้วยกรวดเนาะ
ก็คือไม่ได้ใช้ดินเลยนะคะเราก็เน้นฝังปุ๋ยเอา
ใช่ ก็คือต้นไม้ที่ปลูกก็เป็นต้นไม้โตง่ายๆด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวก
ต้องการคาร์บอนน้อยนะคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็น low tech เหมือนกันนะทุกคน
แต่ที่ปั๊มออกซิเจนนี่คืออยากให้มันมี
มีออกซิเจน
feel แบบว่าทะเลหน่อยๆ
ทะเลนิดๆนะคะ มีน้ำกระเพื่อม
อันนี้ใช้ฝังปุ๋ยเอานะครับ แทนดินนะ
คือจะสังเกตว่า ใบก็อาจจะไม่ได้งาม ทุกใบ
ใช่ไม่ full form ขนาดนั้น เพราะว่าเนื่องจากปุ๋ยเนาะเขาก็มันดูดซึมได้ยากกว่าการที่ใช้ดินนะครับ
ใช่ แต่ถามว่า สภาพดูไม่ได้เลยไหม
ก็ไม่ขนาดนั้น <laughs> ก็คือโตได้อยู่
<laughs> ก็คือแต่ถ้าใครที่ไม่ถูกใจสิ่งนี้ก็ไปทางดินหรือคาร์บอนก็จะ
ดินดีกว่า
work กว่านะคะ
ใช่ โอเค ตัวไหน อ๋อ อัปเดตตู้ที่เราจัดโชว์มาคราวที่แล้วหน่อย
อ๋อนี่ถ้าคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะคะ ตู้กุ้ง
อาทิตย์เดียว ตอนนี้สาหร่ายเต็มตู้แล้วครับ
เพียบ สาหร่ายก็คือทะลุ
ใช่ ล้นแล้ว <laughs> ต้องตัดแล้ว
จริง นี่น้องกุ้งก็ยังอยู่ดีกันนะคะ
นี่อาทิตย์เดียวเอง ใช่
นี่เป็น low tech เลยนะคะสำหรับน้องตู้กุ้งนี้
ใช่ ใส่กิ้งนะครับ
แล้วด้วยความที่สาหร่ายอะเนาะโตเร็วโตไวมาก ดังนั้นเรา
ใช่
หมั่นตัดนะคะ แล้วก็ปักเพิ่มได้เลยนะคะ
เดี๋ยวให้อาหารกุ้งหน่อยละกัน
สำหรับตู้นี้
นิดนึง
บางทีการให้อาหารเสริมกุ้งเนี่ยก็คือเป็นส่วนช่วยที่จะทำให้เขาลอกคราบได้ผ่านเนาะเพราะว่าบางทีแคลเซียมอะไรพวกนี้ในน้ำหรือ
ใช่ น้อยนะครับ
มัน ไม่เพียงพอนะคะ ดังนั้นการให้อาหารเสริมก็ช่วยได้ แต่ว่าไม่ควรให้เป็นหลัก
ใช่
เนาะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะ หันมาสนใจอาหารมากกว่าตะไคร่
ของ ตะไคร่
<laughs>
จะกินน้อยลงนะครับ นี่ประมาณนี้ ใส่ไปนิดนึง ให้ออกกินได้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวประกาศเราค่อยให้กันนะ
โอเค
อ๋อแล้วก็อัปเดตตู้ลูกค้าหน่อยแล้วกัน
สองตู้นี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพารูดาเรียมนะคะ จะสังเกตว่า 2 ตู้นี้ ตู้นั้นจะเป็น 12 นิ้ว ตู้ทางซ้ายมือจะเป็น 12 นิ้ว
ใช่จะทำกำแพงขึ้นมา
แต่ทำเป็นกำแพงขึ้นมาด้านหลังนะคะ เลี้ยงชื้นเป็นกำแพงด้านหลังนะคะ และส่วนตู้นี้เป็นตู้ขนาด
16 นิ้วครับ
16 นิ้วนะคะ แบบทรงตัด สั่งตัดพิเศษเลยสไตล์พาลูดาเรียม
อ่า
นี่ก็คือเป็นหน้าตา ลูกค้าอยากเลี้ยงปลา
ใช่ก็เลยน้ำเยอะหน่อย
ดังนั้นน้ำด้านล่างก็เลยจะเยอะหน่อยนะคะ
แล้วก็มีควันด้วยมีหมอกควัน
หมอก มีหมอกและควัน
อ่า แล้วก็ตัวนู้นเต๋า
โอเค แล้วก็ตู้เต่าตู้นี้ลูกค้าก็สั่งจัดไว้นะคะ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวจะมารับเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่อันนี้ก็เลยพักไว้เฉยนะครับ
ยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จดี
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเรามาตู้ปลาทองกันบ้างนะคะ สำหรับตู้นี้ให้มื้อเดียวเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่
แต่ร้องกินตลอดเวนะคะ
แต่ ใช่บางทีก็ให้สองครับแล้วแต่ว่าจังหวะไหนเนาะถ้าวันไหนเปลี่ยนน้ำผมก็ให้มื้อเดียว
นี่กิน
นี่โอ้กินไม่หยุดไม่หย่อน
อร่อย บางทีเดินเดินอยู่ก็
มับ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 อีกแล้ว
เสียงอะไรวะ อ๋อ ร้องกินข้าว
<laughs>
ประมาณนี้นะคะ
อ่า นี่ให้ก่อนนะครับเราให้กินให้หมดก่อนนะค่อยให้เพิ่มนะครับประมาณนี้เดี๋ยวรอเขากินหมดก่อนเนาะ นี่ ต้องให้เวลาเขากลืนนิดนึงนะครับ
จริง
งั้นอย่ามันเข้ากองหมดแล้วเดี๋ยวกลายเป็นว่าของเสียนะล้นนะครับ
ใช่ เพราะว่านี่เดี๋ยวพอมันตกลงมาเนาะ
อืม
โดนกองดูดไปตรงนู้น
ใช่ กินใหญ่เลย
แฮปปี้แฮปใจ
ให้น้องกินก่อนนะครับมาดูน้องกินสักพักแล้วกันเนาะ นี่น้องอาปาเช่นะครับน้องอาปาเช่ ตอนนี้น้องตัวนี้ตลก
ตลกมาก เหมือนคนทาปากทาตา
ทุกคนทาปากนะครับ
ฮัลโหล หันมาทางนี้หน่อย
น้องบอกจะกิน นั่งมาปับมับกัน
ตลกมากค่ะ
ตัวนี้ตลกตัวนี้ตลก
ผมตลกเหรอ ตลกมากไหม
น้องบูปี
ทาปากทาตามาไขปลา <laughs> เหมือนไหมคะ
ไว้ แล้วก็
ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นน้องปลาทองเนาะ
ใช่
อ้วนจ้ำม่ำ
จะมา
เวลาให้ก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าให้วันละครั้ง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะขุนน้องอาจจะให้2ครั้งก็ได้
อยากให้อ้วนหน่อย
แต่ว่าให้เวลาในการย่อยหน่อย อาจจะให้ช่วงเช้าและเย็นค่อยมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ
แล้วก็เย็น
แต่การที่ให้เขาเยอะๆเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยด้วยนิดนึง เพราะว่าของเสียก็จะเยอะตามนะคะ
ใช่ ใช่ครับโอเคไป กลับมาตัวนี้
ส่วนตู้ใหญ่นี้นะคะ ก็คือจะเป็นปลาไซส์ใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นปลาดุนะคะ ซึ่งมีทั้งกลางตู้แล้วก็พื้นตู้ ดังนั้นก็จะใช้เป็นพวกกึ่งจมกึ่งลอยนะคะ นี่สำหรับนี่
อ่า
Fish for Fish อันนี้คือที่ทางร้านเราให้เป็นประจำนะ แทบจะทุกสายพันธุ์เลย
อ่าใช่ใช่
ทั้งปลาพื้นตู้กลางตู้นะคะ หรือผิวน้ำก็จะใช้ตัวนี้เนาะ เพราะว่าในแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันอย่างนี้เป็นของปลาทองนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้สำหรับปลาทองโดยเฉพาะนะคะหรือถ้าเป็นตัวนี้นะคะเราก็จะให้ตระกูลพวกปลาเล็กนะคะ
อ่า
พวกปลาซิวนะหรือปลาที่เขาปากเล็กๆนะคะ
ใช่
เนี่ยขนาดเม็ดก็จะต่างกันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสำหรับปลาน้ำจืดนะคะ
ใช่
อันนี้ก็ จมไว
อ่า 1 มิล
ก็อาจจะ 1 มิลก็อาจจะให้ปลาแพะเหมาะเลย
ใช
นะคะสำหรับปลาแพะก็เหมาะแล้วก็ปลาไซส์ใหญ่กลางตู้
่
แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นไมโครนะคะ ขนาด 0.45 นะคะ ตัวนี้เราจะให้พวกปลากลางตู้ทั่วไป เช่นปลานีออน
ใช่
คาร์ดินัลหรือว่า
ซิล
ปลาซิลบ้างเล็กน้อย
ใช่
โอเคนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ อันนี้คือทางร้านเราให้เป็นประจำแล้วก็หนึ่งต้องบอกว่า เขา ไม่ทำให้น้ำขุ่นอะ
อ่านี่ครับเนี่ย
เวลาให้แล้วคือสบายใจเรื่องการแตกตัวเป็นผงอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
อ่า
และน้องปลาก็กินกันแบบ
คือไม่เป็นผงนะครับก็คือลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดก่อนเนาะแล้วกินย่อยง่าย
ใช่ใช่ บางอันที่ให้อ่ะ คือปลากินไปแล้วมันกลายเป็นผงเป็นฝุ่นนะมันทำให้ตู้ปลาเราขุ่นนะคะ
เป็นผงเลย
แล้วก็โอกาสที่จะ น้ำเสียได้ง่ายนะคะ
ใช่เข้ากองหมดก่อนนะครับไม่ทันได้กิน
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นจมเร็วนะคะส่งผลทำให้กลางตู้หรือพื้นตู้เนี่ยได้กิน
อืม
พร้อมกันได้เลยนะคะ
อ่า เดี๋ยวดูนิดนึงนะ
ตู้นี้จะเป็นปลาไซส์ใหญ่มีพวก blue king นะคะ ที่แบบตัวอ้วนจ้ำม่ำแล้วนะคะ มีรัสบูนี่มีกราสนะคะ มีคองโกเผือกนะคะ
อืม
พื้นตู้ก็มีพวกแพะยักษ์นะคะอ๋อแล้วก็มีเทวดาด้วย
ปลาแพะ ใช่
เทวดาก็คือ ถามว่ามีการไล่เพื่อนๆไหม
มีแน่นอน
ก็คือ แต่ว่าด้วยความที่พื้นที่มันใหญ่นะคะ ก็ช่วยลดได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าเลี้ยงกันเป็นคู่เนี่ย
อ่า
มีโอกาสที่เขาจะห
คงที่นะครับแล้วก็ไล่
วงคู่หวงที่มาก ดังนั้นก่อนรับน้องปลาหลายๆสายพันธุ์มาเลี้ยงรวมกันเนี่ยอาจจะต้องศึกษาดูนิดนึงเนาะว่าเขาเหมาะที่จะเลี้ยงรวมกับปลาชนิดไหนบ้างนะคะ
โอเค
โอเคสำหรับตู้นี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตู้ใหญ่นี้นะคะ
อ่าดูน้องกินปลาสักพักแล้วกันนะครับ
น้องกินปลา
ดูน้องกินอาหารเออ
น้องกินข้าว
สักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ
น้องแพะก็คอยเก็บตามพื้นด้านล่างกินนะคะ โห L ตัวเบลเลอร์เลย
ไหนแอล
นี่ L อยู่นี่
อ่า
น้อง L 144นะคะ
ตัวผู้นะครับอันนี้หนวดเฟิ้ม
หนว ดแหยม
อืม เยี่ยม อ่า จริงๆมี L 233ด้วยนะครับอยู่ในนี้
แอบเห็นปะ
ใช่ไหมเดี๋ยวลองเพิ่มแสงก่อนนะ
L 333
เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ โฟกัสก่อนนะเราแอบนะครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่แอบ2-3นะครับ
ไม่เห็นเลยนะครับ
<laughs> ไม่เคยออกมากินเลยบางทีก็เลยสงสัยว่าเขาอยู่ได้ยังไงอันนี้กุ้งกล้วยนะครับผมนี่กำลังโบกเลย
<laughs> แย่งกัน คนละกิ่ง
คนละกิ่งนะ
เขาจะชอบอยู่ตรงพื้นที่ที่เป็นกระแสน้ำพัดพา
นี่โยกตัวโยกเลย
เพราะว่าพวกเศษอาหารหรือพวกอะไรเงี้ยก็จะคอยพัดมาติดบริเวณใบพัดเขานะคะแล้วเขาก็จะโบกเข้าปากน่ารักมากเนี่ยถ้าเลี้ยงกุ้งกล้วยหรือพวกตระกูลกุ้งพวกนี้ค่ะพยายามหาที่หลบให้เขาหน่อยเพราะว่าเวลาที่เขาลอกคราบอะค่ะบางทีเขามีความอ่อนแอเนาะบางทีถ้าไม่มีพื้นที่ให้เขาหลบเนี่ยเขาอาจจะโดนปลาหรือโดนพวกตัวอื่นๆอะนะคะมาไล่ได้แล้วก็อาจจะตุยได้นะคะ
นี่ครับโบกใหญ่เลย โอเค
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็ให้มาชมบรรยากาศคร่าวๆเนาะนะคะแล้วก็การให้อาหารปลาในช่วงมื้อเย็นสำหรับน้องปลานะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจ้งวันหยุดนะคะสำหรับเทศกาลปีใหม่ของเราด้วยร้านเรานะคะก็คือจะทำการเปิดถึงแค่วันที่ 29 นะคะจะเริ่มปิดตั้งแต่ 30 ถึงวันที่ 2 นะคะลูกค้าสามารถมาเยี่ยมชมเราได้วันสุดท้ายคือวันที่ 29 แล้วก็มาพบกันอีกทีนึงก็คือวันที่ 3 มกราคมนั่นเองนะคะใครที่อยากจะมาหาพวกเราเนี่ยแต่ว่าติดช่วงเทศกาลก็ขออภัยด้วยนะคะที่เรา ต้องปิดร้านเนาะและเดี๋ยวมาพบกันใหม่ได้นะคะในช่วงที่หมดเทศกาลไปแล้วนะคะแล้วว่าเรายังจะจัดธีมคริสต์มาสปีใหม่เนี้ยไว้ให้ลูกค้าได้มาดื่มด่ำกับบรรยากาศอยู่ใครที่พลาดช่วงปีใหม่ไปก็ยังสามารถที่จะกลับมาหากันได้อยู่นะคะ
โอเคก็สำหรับปีนี้นะครับเป็นปีที่ Aquabeeru เราเพิ่งมีหน้าร้านแบบจริงจังๆเนาะที่ผ่านมาเราจะเป็นออนไลน์มาตลอดนะครับก็ขอบคุณนะครับที่แบบว่าติดตามพวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับปีหน้าเดี๋ยวพวกผมก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะอัปเดตช่องมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รวมถึงร้านด้วยแล้วก็จะมีการขยับขยายและให้มีแบบมีพื้นที่มากขึ้นนะครับรวมทั้งมีกิจกรรมมากขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวปีหน้าเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าเราจะมีอะไรมาใหม่ๆบ้างนะครับเดี๋ยวพวกเราเนี่ยต้นปีพวกเราน่าจะแบบมีสภาพแบบว่าแรงงานนิดนึง เริ่มขยับขยายนะครับเริ่มขึ้นชั้น2แล้วเดี๋ยวไว้ติดตามคอนเทนต์นะครับว่าเราจะมีอะไรบ้าง
ใครอยากทราบว่าชั้น 2 จะมีอะไร
ใช
เดี๋ยว่รอติดตามจากในคอนเทนต์ YouTube เรานี้แหละนะคะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมีเบื้องหลังด้วยเดี๋ยวผมว่าตอนครบ1ปี Aquabeeru เนี่ยเดี๋ยวจะมีเบื้องหลังให้ดูสภาพพวกเราตอนทำร้านกันนะครับ
โอเคนะคะ
<laughs> โอเคก็ขอบคุณมากทุกคนนะครับที่แบบว่าขอติดตามความรู้มาตลอดเลยขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสุขครับแล้วก็ปีหน้าเฮงๆกันทุกคนสู้ๆผ่านมรสุมสิ่งเลวร้ายต่างๆไปได้นะครับผมโอเค
อย่างน้อยปีนี้เราเดินทางมาถึงจน สิ้นปีแล้ว ไม่มีอะไรทำเราได้นะคะปีหน้าเริ่มใหม่นะคะอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่เอ็นดูพวกเรานะคะแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆนะพวกเราก็ยังจะลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะใครที่อยากจะให้เราลงคอนเทนต์แนวไหนประมาณไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์และมาพูดคุยด้วยกันได้นะคะโอเค
ปีหน้าเหมือนกัน ครับผมก็สำหรับปีนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับสิ้นสุดปีนี้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปของ YouTube ของคลิปสุดท้ายนะครับของปีนี้เนาะ
ของปีนี้
เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่นะครับว่าคลิปอะไรก็ติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะเดี๋ยวไม่รู้ว่ามีคลิปใหม่ลงนะครับผม
ใช่ เราจะลงช่วงจริงๆปกติจะลงทุกวันศุกร์เนาะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยสักวันหนึ่ง
แต่เนี่ยดูช่วงเวลาและโอกาสที่เหมาะสมก็จะรีบอัพมาให้ทุกๆคนได้ดูเลยนะคะ
<laughs> ได้เลยครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณนะครับแล้วก็ทวนกิจกรรมนิดนึงคร่าวๆคร่าวๆ
อย่าลืมนะคะตอนนี้เรามีกิจกรรมที่จะแจกนะคะให้กับลูกค้าทาง3ช่องทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ซื้อผ่านทางออนไลน์ลูกค้าที่มาซื้อที่ทางหน้าร้านเราแล้วก็ผู้สนับสนุนหรือว่าแฟนคลับนะคะทางช่องทาง TikTok นะคะดังนั้นเนี่ยใครที่อยากมีส่วนร่วมลุ้นกิจกรรมมีกลองมีตู้นะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้นั่นก็คือการสั่งซื้อสินค้าถ้าใครไม่สะดวกที่จะซื้อสินค้าหน้าร้านก็สามารถสั่งทางออนไลน์ได้นะคะเราจะแจกทางออนไลน์10รางวัลรางวัลใหญ่ก็คือตัวกรองนะคะ HF 400 นะคะก็คือสามารถที่จะร่วมสนุกได้โดยมีคำสั่งซื้อ500 บาทขึ้นไปนะคะ สิ้นสุดการสั่งซื้อก็คือวันที่31 ธันวาคมเนาะเราจะเอารายชื่อผู้โชคดีของเดือนธันวาคมที่มียอด500 บาทขึ้นไปเนี่ยนะคะเอามาจับฉลากนะคะแล้วก็มาลุ้นรับของกันส่วนหน้าร้านก็เช่นเดียวกันนะคะสามารถที่จะร่วมสนุกได้โดยการที่มาซื้อสินค้าหน้าร้านเรานะคะ500 บาทขึ้นไปเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับตู้ขนาด12 นิ้วนะสำหรับหน้าร้านนะคะส่วนทาง TikTok นะคะก็คือจะเป็นกิจกรรมสนุกสนุกตอบคำถามง่ายๆ10 รางวัลเช่นเดียวกันนะคะรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดเนี่ยเราจะประกาศในทางช่องทาง TikTok นะคะเวลาประมาณ1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะใครที่อยากจะมาร่วมลุ้นร่วมสนุกว่าเฮ้ยเราจะเป็นหนึ่งในรายชื่อผู้โชคดีไหมมาพบกันได้ในช่องทาง TikTok นะคะชื่อเพจ Aquabeeru นะคะแล้วก็มาร่วมสนุกกันมาลุ้นรับของรางวัลกันนะคะอันนี้ก็เป็นของรางวัลที่จะตอบแทนลูกค้านะคะทั้งกิจกรรมคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะก็คือเป็นการตอบแทนที่อุดหนุนร้านเรานะคะแล้วก็คอยสนับสนุนร้านของเรานะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับงั้นก็บ๊ายบายด้วยต้นคริสต์มาสนะครับผม
บ๊ายบายแต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเราจะได้มีกำลังใจในการอัพคลิปต่อๆไปนะคะหรือว่าเป็นกำลังใจที่อยากจะทำเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆนะคะให้กับมือใหม่ของคนเลี้ยงปลา มาได้เรียนรู้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบา
บ๊ายบายไปแล้วนะ
ย